ผู้ช่วยดี เครื่องมือเด่น จะส่งผลให้ธุรกิจสำเร็จได้ไม่ยาก อี พี นี้เรามาอัปเดต Innovative Tools for Productivity กันดีกว่า ว่าตัวไหนที่ผู้ประกอบการห้ามพลาดใน NIA InnoTrend อี พี นี้ค่ะ ธุรกิจ Smart Work ใน อี พี นี้ NIA InnoTrend ขออนุญาตแบ่งคลิปออกเป็น สาม part เพราะมีนวัตกรรมเจ๋งๆ รอต่อคิวนำเสนออยู่เยอะมาก และเราไม่อยากให้ทุกคนต้องหลุดเครื่องมือที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ Smart Work ไป เพราะในยุคที่เทคโนโลยีและ เอ ไอ ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การเป็นผู้ประกอบการก็ต้องปรับตัวตาม เพราะพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนตลอดเวลา หนึ่งในวิธีที่จะทำให้ธุรกิจได้เปรียบคือการใช้ tools ที่ช่วยเพิ่ม productivity และทำงานได้ฉลาดขึ้น ครั้งนี้ NIA อยากแนะนำเครื่องมือเสริมศักยภาพธุรกิจที่เข้ามาช่วยทั้งการบริหารจัดการ การดูแลลูกค้า และการผลิต ลดเวลา และเพิ่มประสิทธิภาพ จนทำให้ธุรกิจ Work Smart ได้จริง Innovative Tools for Productivity เริ่มต้นที่เครื่องมือช่วยเพิ่ม Productivity ในการทำงาน และการบริหารจัดการ ขั้นตอนใกล้ตัวที่หากดูแลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะทำงานผลงานออกมาได้ดีตั้งแต่จุดเริ่มต้น Notion แพลตฟอร์มจดโน้ตและวางแผนงานแบบครบวงจร รองรับหลายรูปแบบ ทั้งตาราง บอร์ด ปฏิทิน checklist และแกลเลอรี่ ใช้ได้ทั้งงานส่วนตัวและงานทีม Slack เครื่องมือสื่อสารกับทีมอย่างไร้รอยต่อ ทั้งข้อความ โทร หรือวิดีโอคอลจัดห้องแชทได้เป็นระเบียบ และเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มอื่น อย่าง Google Drive หรือ Trello ได้ทันที Trello เครื่องมือบริหารโปรเจกต์ ใช้ระบบบอร์ด List และ Card ที่เข้าใจง่าย มีฟีเจอร์ติดตามงานและแจ้งเตือน เหมาะกับทั้งงานเดี่ยวและงานทีม ต่อมาเป็นผลงานของผู้ประกอบการไทยที่ได้รับทุนจาก NIA อย่าง ManaWork แพลตฟอร์มบริหารจัดการงานทีมแบบครบวงจร ตั้งโปรเจกต์ มอบหมายงาน ประเมินผลงานได้ในทีเดียว ใช้ง่ายและมีภาษาไทยรองรับ MyCloud Fulfillment อีกหนึ่งแพลตฟอร์มไทย จัดการคลังสินค้าและออเดอร์แบบครบวงจร ตั้งแต่สต็อก การขาย การขนส่ง ไปจนถึงระบบ ซี อาร์ เอ็ม และรายงาน โดยเคยคว้ารางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย และสุดท้ายของ part นี้ Team Link ที่ช่วยบริหารจัดการทักษะและสมรรถนะพนักงาน ด้วยระบบ Competency และ Skill Matrix ทำให้ฝ่ายบุคคลจัดทีมได้ตรงจุด เพิ่มประสิทธิภาพงานได้จริง นอกจากเครื่องมือที่ช่วยเพิ่ม productivity แล้ว ทักษะและความรู้ก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะองค์ความรู้เปลี่ยนเร็วมาก NIA ในฐานะองค์กรที่เสริมสร้างระบบนวัตกรรมแห่งชาติ ภายใต้บทบาทของการเป็นผู้กำหนดทิศทางนวัตกรรม ซึ่งมีกลไกสนับสนุนทั้ง สี่ จี ด้วยกันได้แก่ Groom Grant Growth Global มุ่งมั่นส่งเสริมช่วยผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็ก ที่อยากเติบโตเป็นขนาดกลาง ได้ upskill มีระบบนวัตกรรม และสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนด้วยองค์ความรู้นวัตกรรม ติดตามรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทย ผ่านเทรนด์นวัตกรรม ได้ทางช่อง YouTube NIA Channel และทุกช่องทางของ NIA ค่ะ